สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่นะคะ พี่อ้อยสั่งไหม เป็นไหมขนแกะนะคะ เป็นไหมขนแกะ เป็นไหมฟูเนาะ สั่งมาห้าม้วนนะคะ เป็นม้วนใหญ่ ใหญ่มากๆนะคะ อันนี้พี่อ้อยจะเอามาทำผ้าห่มนะคะ มาทำผ้าห่ม สีสวยไหม เพราะว่าต้องการสีสดๆนะคะ เวลาทำออกมาแล้วเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วตัวขนเขาเนี่ยจะฟูแล้วก็นุ่มนะคะ ฟูนุ่มมากๆ พี่อ้อยสั่งมาห้าม้วนเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงพี่อ้อยก็สั่งน้องเขาใหม่ได้นะคะ น้องเขาเวลาไปซื้อของ ที่จริงเขาไม่ได้ขายนะคะ น้อง สมัยก่อนที่พี่อ้อยทำกระเป๋าเนาะ ถักกระเป๋าขายอะ่ะ พี่อ้อยจะเป็นลูกศิษย์เขา เพราะว่าแรกๆเลยอ่ะเราก็ต้องไปเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมเนาะ ก็เวลามีอะไรก็จะบอกน้องเขาว่าเนี่ยพี่อ้อยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็จะไปหามาให้นะ พอดีวันนั้นบอกคุยกันว่าไปซื้อของหรือเปล่ายังไงเนี่ยพี่อ้อยอยากได้ไหมขนแกะนะคะ ช่วยดูให้พี่อ้อยหน่อย เขาก็เลยไปดูให้เนาะ ตัวนี้นะคะจะเส้นจะใหญ่กว่าที่พี่อ้อยเคยทำเนาะ สมัยก่อนที่พี่อ้อยทำเส้นจะเล็กกว่านี้นะคะ นี่เส้นเขาจะใหญ่ เหมาะสำหรับทำผ้าห่มนะคะ เหมาะสำหรับทำผ้าห่มมากๆเลย สีก็สวยเนาะ เดี๋ยวเวลาพี่อ้อยทำนะคะ พี่อ้อยจะทำให้ดูเนาะว่าพี่อ้อยทำยังไงนะคะ ก็ตอนนี้ก็มารีวิวก่อนนะคะ ไหมขนแกะนะคะ ราคาม้วนละ 180 บาทนะคะ 180 บาท ม้วนหนึ่งก็หนักประมาณครึ่งกิโลนะคะ ประมาณครึ่งกิโล สวยสวยค่ะ สีสวยมากๆนะคะ ทำออกมาแล้วยิ่งได้ลวดลายยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาพี่อ้อยทำเนาะ พี่อ้อยก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ